สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกันนะครับรอบบ่ายๆนะครับ เหรียญเสด็จพ่อเสด็จแม่นะครับหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับปี 2468นะครับเป็นเหรียญหายากของจังหวัด สิงห์บุรีนะครับเสด็จพ่อนะครับ หลังเป็นเหรียญเสด็จแม่นะครับเหรียญประสบการณ์ หลวงพ่อเชยวัดท่าควาย2468พระก็อยู่ประมาณสัก 60% ได้นะครับ เหรียญเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับเป็นขอบข้างเลื่อยเหรียญบางขอบข้างเลื่อย สวยๆหลักหมื่นนะครับนี่อันนี้เอาสัก 1,500 นะครับ เอา 1,500 บาทไวๆเลย เสมา25พุทธศตวรรษนะครับเนื้ออัลปาก้า พร้อมกล่อง ดูกล่อง ปี 2500 ดูกล่องนะก่อนนะกล่องเปื่อยนะ25พุทธศตวรรษอัลปาก้า600 บาทนะครับ600 บาท กล่องพุนเลย25ศตวรรษเนื้อดินนะครับเนื้อดินหรือเนื้อผงอันนี้เป็นเนื้อแร่นะครับโซนเป็นเนื้อแร่ เนื้อแร่จะออกเป็นสีเข้มนะครับแล้วก็มีแร่ตามองค์พระนะครับ มาพร้อมกล่องนะเอา700นะครับ700 บาท25ศตวรรษเนื้อชินอันนี้คือ3พิมพ์3แบบนะครับ เนื้อชินไม่มีเข็มนะครับ จมูกโด่ง เลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมเดิม จมูกโด่งๆเลี่ยมเดิมๆแบบนี้นะครับหายากนะโดยเฉพาะไอ้ที่เลี่ยมเนี่ยนะที่เลี่ยมอย่างเงี้ยหายาก เอา1,600นะครับ 1,600 บาทจมูกโด่งนะ 1,600 แหนบหลวงพ่อหอมนะ แหนบหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ350นะ350เหรียญพุทโธน้อยนะครับคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ วัดออกวัดอาวุธปี21หลวงปู่โตปลุกเสกนะครับ500 บาท500 บาทเท่านั้น เหรียญหลวงปู่หงหน้าคู่นะครับยันบางนะยันตัวนี้จะบาง ยันบาง600 บาทนะครับหลวงปู่หง พุทธ ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีนะครับ600 บาท เม็ดแตงหลวงพ่อสุริยันนะครับเม็ดแตงหลวงพ่อสุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็นปี61 เม็ดแตง500 บาทนะครับ500 บาท หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนได้มาอีก1เหรียญนะบ้านเดียวกันเลยนะครับ350นะครับ350หลวงปู่แหวน อายุครบ7รอบนะครับ7รอบหลวงปู่แหวน350 บาท หลวงปู่เจียมรุ่นแรกนะครับเสมาหลวงปู่เจียมรุ่นแรก หลวงปู่เจียมรุ่นแรก เสมาหลวงปู่เจียมรุ่นแรก700 บาทนะครับ700 บาท เหรียญสแตมอาจารย์ฟั่นนะครับสแตมอาจารย์ฟั่น ปี2518นะครับสแตมอาจารย์ฟั่นปี18เอา800นะครับ800 บาท เหรียญอุดมทรัพย์อาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ เนื้อมวลสารโลหะเสมานะครับสวยๆผิวลุ้ง เนื้อมวลสารโลหะอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ1,100นะครับ1,100อาจารย์ต้อม ศิวลีวัดปราสาทนะ600 บาทพอนะครับศิวลีวัดปราสาท600 บาท สมเด็จคะแนนหลังรูปเหมือนหลวงปู่ศรีเนื้อช็อกโกแลตนะครับ1,400 บาท 1,400 บาท สมเด็จ เนื้อแร่เหล็กไหลหลวงปู่กวนนะครับหลวงปู่กวน ยิงไม่ติดนะครับรุ่นนี้เนี่ยออกจากวัด600ผมเอา400แล้วกันนะซุ้มบินหน่อย400ทำบุญวัด600นะได้1เหรียญ1องค์ <coughs> เจริญพรเนื้อทองแดง ผิวลุ้งนะครับ ลุ้นลงยาจีวรลุ้น9รอบนะฮะ หลวงพ่อสุริยัน2567นี่เป็นซีนเดิมนะต้องไปแกะเองนะแกะรุ่นเองเอา900 บาท รุ่น3หลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับ600 บาทผิวออกลุ้งสวยมาก พระแก้ว รุ่นธนาคารศรีนครปี30นะหลวงปู่ดูปลุกเสกปี23ปี23นะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะพระแก้วหลวงปู่ดูปลุกเสกธนาคารศรีนคร400 บาท หลวงปู่หลิวมีด้วยกัน3องค์นะยกไปเลยนะครับยกไป เอา800นะครับ800 บาท แผ่นปั๊มในกลุ่มเนี่ยเล่นกัน700เลยนะเนี่ยแผ่นปั๊มเนี่ยมีโค้ดด้วย เนี่ย3เหรียญนี้เอา700นะครับ700 บาท นะ700แล้วกัน700 บาท หลวงปู่หงรุ่นแรกมีสภาพ คือมีตะกันคาบเขียวแล้วก็ดวงหนึ่งสวยนะฮะคู่นี้เอา500แล้วกัน หลวงปู่หงรุ่นแรกหลังแม่นางกวักกับหลังยัน500 บาท หลวงปู่เอี่ยมกระไหลทอง800 บาทนะครับกระไหลทองกรรมการ800 บาท วัดโคนอนปี15หลวงปู่โตปลุกเสก800 บาท เหรียญอวยพรหลวงปู่แพ้วนะครับ อวยพรหลวงปู่แพ้ว ต่อโค้ดด้านล่าง อวยพรหลวงปู่แพ้ว800 บาทนะครับ เหรียญวัดเขาวงปี07 300 บาทปีลึกนะพระออกแบบสวยมากพระลพบุรี300 บาท ในหลวง2 เหรียญ300 บาทนะครับ ในหลวงร9 300 บาท หลวงพ่อรวยนะครับเฮงๆรวยๆ2 องค์นะ อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ทันตัวหมดเลยนะ อันนี้เป็นกฐินหลวงพ่อรวย ปี52ก็ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นหนึ่งนะ5 องค์เนี่ย800นะครับ800 บาทหลวงพ่อรวย ใครสนใจนะครับรายการไหนก็ทักไลน์นะ ทักไลน์มาได้ที่ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับสวัสดีครับ